สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมบอยฟอร์ดนะครับวันนี้อาจจะเปิดคลิปมาแปลกแหวกแนวหน่อยนะนั่งเปิดคลิปเลยนะครับคลิปนี้นะครับผมตั้งใจว่าจะพามารีวิวช่วงล่างนะว่าแนวทางการแต่งที่เขาเรียกกันว่าแต่งสุลต่านเนี่ยมีอะไรบ้างนะคันนี้เป็นแบบอย่างที่ดีได้เลย ก็1นะครับประกอบไปด้วย เนาะการเปลี่ยนยางล้อแม็กแล้วก็ปั๊มเบรกไฟฟ้า แล้วก็เซ็ตช่วงล่างนะครับ4อย่างนี้นะครับคือ เป็นการแต่งที่ค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะแล้วก็เขาเรียกกันว่าวัยรุ่นดูไบหรือสุลต่านนะครับก็จะแต่งประมาณนี้เนาะอ่ะเริ่มแรกนะครับก็ล้อยางนะครับคือถามว่าล้อยางเดิมๆของรถฟอร์ดเนี่ยดีไหมก็ดีนะครับล้อยางเขาเนี่ยก็ดีอยู่แล้วแต่ว่าที่เราเปลี่ยนกันนะครับเพราะว่าล้อยางที่แต่งเนี่ยมันดูสวยกว่านะดอกมันจะหนากว่าใหญ่กว่านะครับแล้วก็เป็นล้อ RT ด้วยนี่ครับ RT แบบนี้ครับดอกเนี่ยก็จะใหญ่ๆนูนๆนะเวลามันแต่งเนี่ยมันจะดูสวยมากขึ้นเดี๋ยวขออนุญาตพาตากล้องมาดูใกล้ๆหน่อยครับ นี่ครับถ้าเกิดเป็นล้อเดิมๆของแบรนด์ฟอร์ดนะครับของเขาจะเป็น HT เนาะล้อเนี่ยก็จะเรียบๆดอกก็จะเรียบๆหน่อย ตรงนี้ถามว่าเดิมๆได้ไหมก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าแต่งเนี่ยมันก็ดูสวยแล้วก็ดูทำให้ใหญ่บึกบึนมากขึ้นเนาะอันนี้ในส่วนของเรื่องล้อนะครับตรงเนี้ยเราก็มีหลายยี่ห้อให้เลือกนะแต่ว่าถ้านิยมแต่งเนี่ยก็เป็นของโตโยต้าตรงเนี้ยคือด้วยของคุณภาพเขาแล้วก็ตัว branding ค่อนข้างดีตรงนี้บอยก็อยากจะแนะนำนะครับว่าราคาเนี่ยอาจจะสูงนิดนึงแต่ว่าคุณภาพเนี่ยตรงเนี้ยมั่นใจดีแน่นอนนะครับและในส่วนต่อไปนะครับในส่วนของล้อแม็กนะครับคันนี้ครับล้อแม็กอยู่ที่ขนาด 20 นิ้วเนาะเป็นล้อแม็กของแบรนด์เวกนะครับคือในส่วนของแบรนด์แม็กเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะเช่นกัน แต่ว่าถ้าเกิดต้องการแม็กที่คุณภาพดีแล้วก็เป็นตัวเกรด top ๆนะครับมันก็จะมีให้เลือกระหว่างตัว casting เนาะเป็นล้อแม็กธรรมดาที่มีน้ำหนักกลางๆ แล้วก็ถัดมาจะเป็นของ Performing ตรงเนี้ยเรื่องของคุณภาพแล้วก็ราคาเนี่ยก็จะสูงขึ้นไปอีก แล้วก็ตัวแพงสุดตัวท็อปสุดนะครับจะเป็นของ Forged เนาะซึ่งของ Forged เนี่ยล้อแม็กของเขาก็จะเบากว่านะแล้วก็คุณภาพ ในการผลิตนะกระบวนการต่างๆเนี่ยก็ดีกว่า อย่างเช่นล้อแม็กธรรมดานะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 15 กิโลกรัมต่อ 1 วงเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของ Performing หรือของ Forged เนี่ยอาจจะเบาเบาสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10 กิโลได้เลยนะเรียกได้ว่าถ้าติดพร้อมกันเนี่ยสี่ข้างเนี่ยก็ประหยัดไปละ 20 โลทำให้ในส่วนของการทำงานโช้คต่างๆเนี่ยมันก็ทำงานเบาขึ้น อันนี้อีกหนึ่งข้อดีของในส่วนของล้อแม็กถ้าเกิดว่าเราเลือกแบบคุณภาพสูงแล้วก็ราคาสูงๆนะครับแล้วก็ถัดไปนะครับในส่วนของ ปั๊มเบรกนะครับปั๊มเบรกไฟฟ้าเนี่ยที่เขาเรียกกันว่าแต่งสุลต่านเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย1นะครับปั๊มเบรกแล้วก็2เป็นในส่วนของจานเบรกซึ่งปั๊มเบรกตัวนี้เนี่ยก็สามารถเลือกสีได้นะจะมีสีแดง สีเขียว สีเทาหรือสีส้มเราสามารถเลือกได้ขนาดเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ 18Z ยันไปถึง 22Z เลย แต่ถ้าเกิดแต่งใน Everest เนี่ยแนวทางการแต่งส่วนมากเนี่ยเขาจะเลือกเป็น 20Z นะครับขนาด 20Z แบบนี้ แล้วก็ในส่วนจานเนี่ย เป็น ขนาด 410 มิล หน้า 410 มิล หลัง 400 มิลเนาะตรงเนี้ยขนาดด้านหน้าด้านหลังจะไม่เท่ากัน แล้วก็ในส่วนปั๊มนะครับก็หน้า 6 pot หลัง 4 pot นะ แนวทางการแต่งเนี่ยเป็นแนวทางพื้นฐานสำหรับการแต่งแนวสุลต่านเลย ตรงนี้พี่ๆอาจจะเห็นบ่อยนะว่าเอ้ยเวลาขับรถเนี่ยอะไรมันเขียวๆอะไรมันแดงๆมันวิ่งไปวิ่งมา ตรงเนี้ยเป็นในส่วนปั๊มเบรกนะ ตรงเนี้ยราคาก็ค่อนข้างสูงหน่อย แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับจากปั๊มเบรกที่เราจ่ายเพิ่มขึ้นมาครับราคาหลักแสนนั่นก็คือสมรรถนะในการขับขี่ที่ดี อย่างเช่นการเบรกนะครับถ้าเราใช้ตัวเบรกธรรมดาที่มาจากแบรนด์ฟอร์ดก็ถือว่าดีนะ แต่ถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยมันก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกมากขึ้น ช่วยร่นระยะในการเบรกมากขึ้น นั่นหมายถึงความปลอดภัยที่เราจะได้มากขึ้นนั่นเองกับเงินที่เราจ่ายนะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของโช้ค Profender นะครับ ซึ่งเดิมๆนะครับของแบรนด์ Ford เนี่ยโช้คของเขาก็จะเป็น monotube นะ อันนี้คือเดิมๆมาจากโรงงานเลย ถามว่าโช้คเดิมๆเนี่ยดีไหม ก็ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราแต่งรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโหลด 2 นิ้วหรือว่ายกขึ้น 2 นิ้วแนวออฟโรดนะครับ ตรงเนี้ยบอยก็อยากแนะนำว่าเปลี่ยนเป็นของ Profender จะดีกว่า เพราะว่าเดิมๆเนี่ยเขาตั้งค่ามาเพื่อเป็นรถสมรรถนะเดิมๆที่ไม่ได้มีการดัดแปลงหรือ modify นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีการปรับแต่งต่างๆเนี่ยแนะนำว่าอยากให้เปลี่ยนเป็นโช้คที่มีการปรับแต่งเพื่อให้เข้ากับช่วงล่างของรถในการแต่งคันนั้นจะดีกว่า ตรงนี้บอยอยากจะแนะนำนะครับ มาดูในส่วนช่วงล่างนะครับ คันนี้เนี่ยก็ทำการโหลดลงมา 2 นิ้วนะครับ เดิมทีเนี่ย Ford Everest เนี่ยก็เป็นรถทรง PPV ตัวรถเขาก็จะสูงหน่อย แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราก็โหลดลงมาเพื่อให้ตัวรถแล้วก็มิติตัวรถเนี่ยดูต่ำดูสวยดูเท่มากขึ้นนะ ตามสไตล์ตามความชอบเลย ตรงเนี้ยเซ็ตโหลดตัวเนี้ยเป็นตัวท็อปสุดนะครับ 2.5 OEM Profender นะครับ ซึ่งก็ประกอบไปด้วย 1 ปีกนกปรับองศานะครับ 2 นะครับสปริงนะครับ มี strut ครบ เซตโหลดต่างๆนะครับ มีครบเลย แล้วก็ประกอบไปด้วย sub tank 8 ระดับนะครับ ซึ่งปรับได้ถึง 8 ระดับเลย ทั้งความแข็งแล้วก็ความนุ่ม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับช่วงล่างแนวทางการแต่งสุลต่านนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สงสัยตรงไหนก็สอบถามคอมเมนต์บอยได้นะ ตรงเนี้ยคำพูดไหนที่บอยพูดแล้วไม่เข้าใจหรืออาจจะฟังแล้ว ไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ ตรงเนี้ยพี่ๆคอมเมนต์ถามได้นะ บอยยินดีให้บริการนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับพี่ๆคนไหนชอบก็จัดได้นะครับ ตรงนี้ราคาก็มีหลายแบบให้เลือกตามขนาดของยี่ห้อยาง แล้วก็ branding ของแม็กแล้วก็ ขนาดของตัวปั๊มเบรกด้วย โอเค ก็ประมาณนี้ครับ สนใจก็คอมเมนต์หรือว่าโทรหาบอยได้ 0805446004 บอยฟอร์ดพระนครนะครับ ตอนนี้บอยต้องขอตัวก่อน เดี๋ยวไปล้างมือก่อนนะมือดำแล้ว <laughs> โอเค ขอบคุณมากครับ